สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็นี่น้องมาขายเสื้อ โอเค ไปเดี๋ยวดูดูเสื้อกันนี่คุณพ่อมาส่งนะฮะ น้องเรียนอยู่มหิดลเหรอ
เรียนอยู่มหิดลครับผม
อือหือ
เพิ่งเรียนเสร็จเลยครับ
หน้าตาเหมือนเรียนหมอเลยฮะ เรียนอะไร
เรียนเอ่อวิศวะอุตสาหกรรมครับ
วิศวะใช่ไหมครับพี่
ครับผม
พี่จบวิศวะปิโตรเลียม
Niggas in my grill tryna phase me.
อ๋อ
แต่ว่าจบจุมรส
ครับผม
ใช่ แต่ว่าไม่ได้ทำงานเพราะว่าอยากขายเสื้อ อยากขายเสื้อ อยากขายเสื้อ นี่นะครับเป็นเป็น
ผมตอนนี้อยู่ปีสามแล้ว
ใกล้จบแล้ว
ใกล้จบ
แต่หน้าตาเหมือนเป็นหมอเลย ใช่ไหม นี่ครับแล้วพี่ขอดูก่อนนะ
ครับ อันนี้ตัวไซส์ L ครับ
อืม นี่นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สองตัว จริงๆ พี่ไม่ได้มาอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนี่ อันนี้วันนี้เขาส่งมาขายเนี่ยปกติก็จะมีคนส่งมาขายเงี้ยอันนี้ของจันจิมส่งมา เป็นพวก overprint หมดเลย พวกนี้พี่จะเอาไปทำพวกไอ้จับเบอร์เพราะว่ามันคนเขาชอบเล่นขายไม่ค่อยได้กำไรหรอกพวกนี้ แป๊บหนึ่งนะฮะน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออาร์มครับ
อาร์มพี่ขอโทษนะอาร์มพี่ลืม นิดหนึ่งนี่ น้องอาร์มนะครับปีปีสามใช่ไหม
ครับผม
ครับนี่ ก็จะมีชุน มีตำหนิพอดีเลยน้องเอาเอามาพอดีเลย เบื้องต้นเนี่ยพี่บอกก่อนสองตัวนี้แท้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยสองตัวนี้คือของแท้ นี่มันจะมีสองป้ายนะครับ หนึ่งคือป้ายเฮนหรือป้ายฮาร์เนสบ้านเราเรียกฮาร์เนสแล้วก็อันนี้เป็นป้ายวินเทอร์แลนด์สองตัวนี้แตกต่างกันคือตัวนี้มันจะผ้าบางกว่า เวลาเช็คนะถ้าใครที่ซื้อนะต้องระวังตัวนี้หนึ่งคืออะไรรู้ไหม หนึ่งคือมันจะสั้นกว่า
ครับ
สองคือผ้าตายนะครับสามคือสุดท้ายเลยคือของปลอมของเก๊ตัวนี้จะหนากว่า แล้วก็จะยาวเห็นไหม มันจะยาวกว่า อืม แล้วก็น้องขายที่เท่าไหร่นะสองตัวหมื่นหก
สองตัวรวมกันหมื่นหกครับ
สองตัวหมื่นหกนี่ไม่ได้แพงนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันมีตำหนิ
มีตำหนิ
เยอะพอสมควรใช้คำว่าเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็มีตัวนี้พี่มีตัวหนึ่งเหมือนกันนี่ตัวนี้ก็ได้มา แต่ตัวนี้น่าจะได้มาประมาณเก้าพันหมื่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้แต่มันจะใหม่กว่า นี่เป็นป้ายเฮนเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นเฮนแบบสองชั้นตะเข็บเดี่ยวเหมือนกัน แล้วก็จะมีสามตัวตัวนี้ยาวนะครับ สัมภาษณ์นิดนึง
ได้ครับ
พอรู้ไหมว่าเราเล่นเสื้อเป็นหมื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อรู้ครับผม
รู้ใช่ไหมว่าขายได้ด้วยได้กำไรไหมถามจริงสองตัวนี้
ได้ครับได้กำไร
ได้กำไรด้วย
ครับผม
ตอนทีหลังซื้อมาขายพี่เยอะๆนะพี่กำลังหาพวกงานแบบเนี้ยงานพวก
<laughs> ได้เลยครับ
overprint แบบนี้นะครับแล้วเล่นเสื้อมานานหรือยัง
ครับ ก็ประมาณสองปีได้ครับ
สองปีติดตามพี่นานหรือยังครับ
ติดตามนานแล้วครับ
ได้ความรู้ได้อะไรไหมเรื่องหลังไม่มีสาระแล้วได้ได้ได้เยอะใช่ไหม
ได้ได้เยอะเลยครับ <laughs> ได้เยอะเลยครับ
นะครับก็เดี๋ยวพี่จะโอนตังค์ให้น้องน้องอาร์มนะครับโอ้โหดูหล่อมากเลยไม่ต้องเก่งนี่โอ้โหอ่ะพี่ขอหนึ่งเพลงเต้นให้พี่ฟังหน่อย
ได้ครับ เต้นเต้นอะไรดี เต้นเต้นอะไรดี
<laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะครับนี่นะน้องอาร์มไม่ได้เป็นหมอนะเป็นวิศวะนะครับเป็นน้องวิศวะเหมือนกัน นะตอนนี้พี่ยังแคลโคลงแคลคูลัสนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะตอนนี้อ่ะไม่มีอะไรอาร์มเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้แล้วกันเบื้องต้นเป็นของแท้แล้วก็
ได้ครับ
น้องๆนะย้ำมาแล้วมีสองป้ายป้ายเฮนกับป้ายวินเทอร์แลนด์แตกต่างกันเรื่องของทรงเสื้อแล้วก็เนื้อผ้า ช่วงนี้มีสาระนะไม่ใช่รายการผีนะครับถ้าเป็นฝั่งของอเมริกานะครับก็จะเป็นป้าย Hanes นะครับกับป้าย Winterland ที่ผมเอาให้ดูเบื้องต้นแต่ถ้าเป็นฝั่งของออสเตรเลียก็จะเป็นป้าย Top Heavy กับป้าย Acme นะครับแต่ถ้าเป็นป้าย Brockum แบบนี้หรือ White Oat แบบนี้เป็นของเก๊นะครับระวังด้วยแต่ถ้าเจอป้ายยุโรปก็ไม่แปลกนะครับประมาณนี้นะ แต่นิดนึงตอนตอนตำหนิจริงๆพี่ไม่ไม่ค่อยอยากให้ซ่อมนะ
ครับ
เสื้อยืดวินเทจเนี่ยจริงๆถ้าใครที่เล่นเสื้อยืดวินเทจไปนานๆแล้วเนี่ย ไม่แนะนำว่าไม่ต้องซ่อมหรอกมันเป็นธรรมดาของตำหนินะ
ครับ ผมผมส่วนตัวก็ชอบเก็บพวกสายเซอร์เซอร์นะครับ
ใช่ใช่แต่นี่มัน
ยิ่งสี fade ก็ยิ่งชอบ
อันนี้เรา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 เนี่ยอย่างผ้ากาวเนี่ยพอแกะแล้วจะเป็นหลุดๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ
พี่ไม่ค่อยชอบเป็นเป็นรูก็เป็นรูไปเลยไม่ซีเรียสอันนี้มันมันซื้อมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
นะครับนี่ก็ยังได้ได้กำไรด้วย นี่ไปเลี้ยงข้าวพ่อเลยนะฮะพ่อนางรอยันรถชิวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่โอนดีกว่าไม่เสียเวลานะครับระวังนะตัวนี้ของปลอมเยอะละมีของปลอมเยอะแต่ของปลอมสีมันจะแบบ
ครับผม
ทึบๆกว่านี้แล้วก็เนื้อผ้ามันจะยังไม่ใช่จริงๆของปลอมมีอยู่สองแบบน้อง มีอยู่สองเจ้าทำออกมานะเจ้าไทยกับอีกเจ้าหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นของจีนหรือของอะไรหรือเปล่านะครับแต่สีมันยังไม่เหมือน ยังไม่ยังยังไม่ขายแล้วก็ผ้ายังไม่ได้นะครับ นี่สวยมากเลยวันนี้สองตัว อันนี้อีกตัวหนึ่งมันสามตัวอ่ะเดี๋ยวผมตามโอนตังให้น้องอาร์มก่อนนะครับวันนี้อาร์มมีอะไรฝากบอกเพื่อนๆชาววินเทจไหมว่าพี่ซื้อจริงขายจริงใช่ไหม
ครับผมซื้อซื้อจริงใส่ขายจริงนะครับพี่ออฟนะครับแล้วก็เสื้อตัวนี้ผมใส่อยู่ก็จับฉลากมาจากร้านพี่ด้วยครับ
นะฮะ อ๋อ อันนี้เล่นเกมจับฉลากมาเหรอ
ใช่ครับเล่นตอนรอบเสื้อวงล้วนห้าพัน
วงล้วนอืมอันนี้ Coal Chamber ตัวนี้สวยมากเลยแล้วชอบใช่ไหมเนี่ย
ชอบเลยครับเนี่ยใส่กับครับสวยเลยครับผม
ใส่ตลอดเลยนะโอ้แล้วได้เสื้อใส่ด้วย
ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณขอบคุณครับน้องน้องอาร์มนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับครับ
แต่งตัวหล่อมากเลยโอเคน้องพี เรียบเรียบร้อยไม่ต้องกดวางไม่ต้องกดเดี๋ยวพี่จัดการเองขอบคุณมากนะครับฝากฝากฝากเพื่อนๆหน่อยนะว่าถ้าใครถ้ามีอยากจะมาขายก็ส่งมาได้นะครับใครที่ไม่ไม่อยากขายก็จำนำไว้ได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามที่เพจ offcollector ด้วยนะ TikTok YouTube Facebook มีทุกช่องทางยังไงฝากด้วยวันนี้ไปแค่นี้ครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ